เที่ยวตรัง EP.2 EP นี้พานั่งตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวรอบเมืองตรัง
สักการะอนุสาวรีย์พระยารัศดาถ่ายรูปคู่กับหอนาฬิกาจังหวัดตรัง
และมาฟังเรื่องราวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นสี
ความสวยงามของท้องที่และเสน่ห์ผ่านวัฒนธรรมของคนที่นี่น่าสนใจมากๆ EP นี้พาทุกคนพักใจไปนั่งตุกๆเที่ยวเมืองตรังกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สยาโมอยู่บนรถตุ๊กตุ๊กหัวกบแล้วนะคะ เป็นรถตุ๊กตุ๊กประจำจังหวัดตรัง ซึ่งความพิเศษก็คือมันไม่เหมือนรถตุ๊กตุ๊กกรุงเทพนะทุกคน ลักษณะของหน้ารถนะคะ จะมีความเหมือนหัวกบอะทุกคนเขาก็เลยเรียกว่าตุ๊กตุ๊กหัวกบนะคะ ก็เนี่ยนั่งแบบชิลๆแล้วก็เที่ยวรอบเมืองตรังกันนะคะวันนี้ เอาจริงๆแบบวินเทจมากเลยนะรถอะ feel เหมือนเรานั่งรถคลาสสิกเลยนะคะ จะเป็นตุ๊กๆแบบคันเล็กๆนะคะ แล้วก็สีสวยมาก จุดแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดตรังอ่ะเดี๋ยวเราต้องได้ไปถ่ายรูปให้ครบวันนี้ ที่เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์พระยารัศดานะคะ นี่ สวนสาธารณะพระยารัศดานุประดิษฐ์นะคะ คนแรกที่กำเนิดยางพาราในประเทศไทยนะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปไปไหนคะคุณลุง
เดี๋ยวไป ไอ้วงเวียนประยูรแล้วก็หอนาฬิกา
ได้
แล้วไปไต่ที่ปัด
ลุยค่ะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่หอนาฬิกานะคะ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดตรังเลยแหละ นี่ แต่ข้างนอกเขามีก่อสร้างนิดนึง แต่เราจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ข้างหลังเป็นหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะ เมื่อก่อนตอนสยามโมเด็กๆก็เคยมา แล้วก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ คือคิดถึงสมัยก่อนมาก แต่เหมือนตอนนี้เขาจะปรับปรุงด้านบริเวณรอบนอกอยู่นะคะ นี่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกานะ มาตรังนะ
เรากำลังเดินทางไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีนะคะ เพื่อที่จะไปตามหาแล้วก็พูดคุยกับครูช่างศิลป์นะคะ ของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย
ค่ะถึงแล้วข้างหลังเนี้ยมันเป็นวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจังหวัดตรัง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่รวมผ้าทอเขาเรียกว่าผ้าทอนาหมื่นศรีซึ่งเป็น ผ้าที่ขึ้นชื่อในจังหวัดตรังนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะ สวัสดีค่ะป้ารอบเป็นใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีค่ะ
ผ้าทอนาหมื่นศรีนี่คือเราจัดตั้งมานานแล้วหรือยังคะ
ก็ถ้านับ ปีก็ประมาณ 52 ปีค่ะ
โอ้แล้วก็ผ้าทอนาหมื่นศรีคือเป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดตรังเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็ผ้าทอนาหมื่นศรีของเรานะคะ ก็จะมีเรื่องราวของความรักที่หญิงสาว มอบให้กับคนที่เขารักอะ
ไหนๆก็มาแล้วอยากจะเปลี่ยน ใส่เสื้อผ้าที่มาจากผ้าทอนาหมื่นศรีค่ะ
ได้
ถ้าเป็นของผู้หญิงจะต้องเป็นอันไหนคะคุณพี่
ของผู้หญิงจะอยู่ดอกค่ะเนี่ยจะเป็นเสื้อแบบสวมใส่สบายเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าที่แบบดูแลง่าย สีไม่ตกเราสามารถซักเครื่องอะไรได้เลย
แอบเล็งกระโปรงอันนี้ไว้ อันนี้คือผ้าอะไรคะ
อันนี้จากผ้าสโลงค่ะ
ผ้าสโลง
ค่ะพวกนี้จะเป็นฝ้ายหมดเลย
อ๋อ นี่ สีเขียวดีกว่าเนาะ นี่ มาเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เดินนะ วันนี้สภาพอากาศแบบว่าฝนเทลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อเดี๋ยวเราไปดูพิพิธภัณฑ์กันไป นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างบนกันนะคะ วันนี้มาวันฝนตกด้วยอะทุกคน ข้างหลังเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอนาหมื่นสีนะคะ เข้ามาดูเลยนะ
ค่ะ
พี่เรเป็นช่างทอเลยเสื้อที่ใส่อยู่ก็คือเสื้อ
ค่ะ ผ้าทอหมดเลย
ผ้าทอหมดเลย
ค่ะ
วันนี้พี่เรพาสยาโมชมพิพิธภัณฑ์หน่อยว่า แต่ละลายผ้าหรือว่าความสำคัญแต่ละชิ้นเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ตรงไหนก่อนดีพี่เล
ค่ะเอาไปโซนนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือลายทั้งเอกลักษณ์ของเราทั้งหมดค่ะ มีตั้งแต่ลูกแก้วดอกจัน
ค่ะ
สีประจำตำบลก็คือแดงเหลือง
อ๋อตรงนี้ก็คือ
เป็นลายเอกลักษณ์หมดเลยค่ะ
อ๋อ
เลยอันนี้คือลายลูกแก้ว
แล้วอันนี้ก็จะถี่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
พี่เลบอกว่ากี่กระตุกทอไม่ได้เพราะมันไม่เหมือนใครนะคะ
ทอไม่ได้ ใช่เพราะอันนี้มันคือหลายกระตะกอ ข้างล่างมี4ตะกอแต่อันนี้คือ10ขึ้น 10ลายโบราณหมดเลยค่ะดาวล้อมเดือน
ค่ะ ดาวล้อมเดือน อันนี้มันเป็นลายตั้งแต่โบราณนะคะ หรือว่าเขาคิดขึ้นมาใหม่ด้วย
ค่ะ อันนี้ลายโบราณหมดเลยค่ะ อันนี้100 กว่าปีทั้งนั้นเลย
อ๋อ อันนี้คือของจริงที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่เอามาจัดแสดง
นี่ของจริงที่ รวบรวมไว้
เราจะทราบไหมว่าเมื่อก่อนที่นี่ก่อนที่เขาจะมาเป็นวิสาหกิจชุมชนอ่ะ คือหมายถึงว่าเป็นหมู่บ้านที่เขาทอผ้าอยู่แล้ว
เป็นกลุ่มไม่เป็นกลุ่มค่ะมีคุณยายเป็นผู้ก่อตั้งแต่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ แล้วก็คือเหมือนก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชนเขาก็มีอาชีพ
ใช่ค่ะก็มีคนแถวนี้ทั้งนั้นนะคะที่มาทอ คนสมัยก่อนคือ มีป้าตั้งป้าห่มแล้วก็ป้าฝานช้างป้าตั้งคือทอไว้
ค่ะ
เตรียมจะแต่งงาน
อ
คือผู้หญิงจะทอืไว้ให้ผู้ชาย
ม อ๋อให้เจ้าบ่าวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ประยุกต์แล้ว
อืมอันนี้คือประยุกต์
แต่ด้านหน้าคือโบราณให้มาอยู่ที่ตรังอันนี้ทอได้ 6 ปีแล้ว
อื ม โอ้
เหมือนป้าป้าก็20
แล้ว
กว่าทั้งนั้นเลย20 กว่าปีทั้งนั้นที่เขาทอ
เหรอคะ
ค่ะ
ทอมาตั้งแต่ยังสาวเลย <laughs> ทั้งหมดมีประมาณกี่ลายคะพี่เล
ใช่ เหมือนเอกลักษณ์อะ39 ลาย
อืม
แต่ว่าประยุกต์ออกมาแล้วก็เกือบ200 ลาย
โอ้อยู่กับน้องมัคคุเทศก์น้อยนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเลยค่ะชื่อน้ำเพชรค่ะ
อธิบายด้วยว่าความสำคัญของผ้าแต่ละผืนนี้เป็นยังไง
ค่ะเรียกว่าผ้าพันช้างค่ะ
ค่ะ
ผ้าพันช้างค่ะเหมือนกับภูสายโยงค่ะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ต่อกันหลายผืน
อ๋อ
ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นขั้น
มันมีช่วง
เหมือนกับขั้นบันไดที่พาผู้ล่วงลับไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ
อ๋อ ก็คือใช้เป็นความเชื่อเวลาคนเราเสียชีวิต
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม ผ้าพานช้างเนี่ยน้องบอกว่ามันจะมีแบบเป็นรอยต่อเหมือนเป็นผ้าเช็ดหน้าหลายๆผืนต่อกันยาวๆนะคะ
นี่นะคะสามผืนนี้คือเป็นผ้าสามผืนของยายฝ้ายค่ะ
ยายฝ้าย
ใช่ยายฝ้ายท่านเป็นครูผ้า
ยายฝ้ายคือครูที่เป็นผู้ก่อตั้งด้วยใช่ไหมคะ
เป็นผู้ก่อตั้งด้วยค่ะ
อา
มีลายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ลายตุ๊กตาค่ะ
อื
ส่วนลายครุฑ
ม
ลายนกเวกหรือนกกระเวกเนี่ยท่านได้มาจากวรรณคดีค่ะ
อา
ก็เลยมาดัแปลงเป็นลายผ้า
อุ๊ยแต่ว่าน่ารักมากเลยอะที่แบบชอบลายตุ๊กตามากน่ารัก
ค่ะสวัสดีค่ะลดาจูบัวค่ะ
ค่ะ
เป็นทายาทช่างศิลป์ค่ะ
ชื่อรุจิราแท่นมากค่ะ เป็นทายาทช่างศิลป์ปี65ค่ะ
อยากจะทราบความรู้สึกกับการได้รับรางวัล ทายาทครูช่างศิลป์ในครั้งนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่ได้มี จากทายาทมาจากยายคุณยายคุณทวดค่ะ ต่อป้าอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
อยู่มาที่นี่ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อืม
อยากต่ออยากทำด้วยค่ะ
อืม
ภูมิใจและดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วย รู้สึกผูกพันมากต่อมา 20 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ อืม นั่งยังไง ดูไม่ค่อย <laughs> อันนี้คือทอง่ายสุดใช่ไหมคะ
จับตรงนี้ค่ะ
จับตรงนี้ค่ะ
อีกมือหนึ่งจับอันนี้
เป็นไงคะ
เท้าเหยียบ5กับ6ค่ะ
เท้าเหยียบ5
จับฝั่งขวา
1 2
นี่เหยียบเลยค่ะ
เหยียบอันนี้ค่ะ อ๋ออย่างนี้
ได้
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ใช่ไหมยังไงต่อคะแล้วมือไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมปกติเขาก็จะ
มือจับตรงนี้ค่ะ
อีกข้างนะคะ
กระทบ ใช่กระทบเลย
อ๋อแล้วมันก็จะทำให้ผ้าตรงนี้มันชิดเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่
ง่ายสุดแล้วอย่างลายที่เราดูข้างบนน่ะ ให้เขาทำไปเถอะ <laughs> ไม่สามารถจริงๆเนี่ยดูดิละเอียดมากอะผ้าลายอะไรอะคะ
อันนี้ลายกลีบบัว
กลีบบัว
ก็ยากกว่าไม้
อ๋ออันเมื่อกี้หนูว่าก็ยากแล้วนะ <laughs> จังหวะของพี่เขากับเมื่อกี้ดิฉันนะคะ คนละเรื่องเลย อันนี้เป็นผ้าที่แบบเขาทอเสร็จแล้วนะ เป็นได้แบบนี้เลยนะคะแต่ละผืนนะทุกคนกว่าจะได้แต่ละผืนนะคะ สวยมากเรามาเห็นตอนเสร็จแล้วไงแต่ว่าตอนทำอยู่ก็คือ handmade นะคะเอาจริงๆนะทุกคนเวลาที่เราแบบเห็นสินค้าพวกเนี้ยอย่าไปบอกว่าสินค้าแพงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะต้องมาดูว่ากว่ามันจะได้แต่ละผืนเนี่ยมันคือ งานฝีมืออะทุกคนมันแบบ ไม่ได้มีแบบเครื่องหรือโรงงานนะคะมันคืองานฝีมือที่ทอจาก คนจริงๆแล้วก็เป็นสินค้าที่ทำมาจากคนในชุมชน นะคะ มีคุณค่ามากอะ่ะ และนี่แหละทุกคนวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจังหวัดตรังค่ะ
และในคลิปหน้าสยาโมขับรถไปไกลถึงอำเภอปะเหลียนนะคะกับครูอะหลงกลางกลุ่มจักสานเตยปาหนันนะคะ
เพื่อไปพูดคุย ค่ะ
ที่มีการส่งทอดกันมารุ่นต่อรุ่นคนได้ฟังเรื่องราวและชมผลงานหัตถศิลป์ที่สยาโมไปดูมานะ
ถ้าทุกคนค่ะ
ทุกคนจะอ้าปากค้างไปเลยรอติดตามกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ